สวัสดีค่ะ อาจารย์ไข่ทองเฉือสุวรรณสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูนะคะสำหรับ อาหารผู้สูงอายุนะคะ ในอาหารผู้สูงอายุนั้นนะคะก็เราก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีความพิเศษมากกว่าอาหารบุคคลทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่า ผู้สูงอายุนั้นนะคะ เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการบดเคี้ยวนะคะ ก็จะมีการบดเคี้ยวได้น้อยลงนะคะ แล้วก็ในลิ้นรับรสนะคะ ก็จะได้น้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะด้วยความที่เราเป็นคนไทยนะคะ อาหารไทยแบบบ้านๆของเรานี่เองค่ะ ก็จะทำให้ รับประทานอาหารได้มากขึ้น นั่นก็คือในส่วนของน้ำพริกนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือในส่วนของน้ำพริกที่ได้จากโปรตีนนะคะ แล้วก็ไอโอดีนนะคะ นั่นก็คือจากปลานั่นเองค่ะ ปลาที่เราใช้วันนี้นะคะ นั่นก็คือเป็น ปลาอันนี้นะคะ ปลาทูนั่นเองค่ะนะคะ ที่เราจะมาทำนะคะ แล้วเราก็จะมาดูนะคะว่าในส่วนผสมมีอะไรบ้างแน่นอนนะคะ มีปลาทูแล้วก็มีในส่วนของพริก นะคะ กระเทียม หอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีการปรุงรสนะคะ ในการปรุงรสนั้นเราก็จะปรุงด้วย น้ำมะนาวนั่นเองค่ะ เราก็จะได้วิตามินซีด้วยนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ เมนูง่ายๆแบบนี้ใครๆก็ทำได้ค่ะ แต่ทำอย่างไรนะคะ ที่จะให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุได้รับประทานอย่างอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ นั่นก็คืออันดับแรกเลยค่ะ เราลองมาดูนะคะ เราจะมีในส่วนของปลาทูที่เราทำการทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการทอดปลาทูนั้นนะคะ ก็คือน้ำมันจะต้องร้อนนะคะ แล้วก็ทอดด้วยไฟกลางค่ะ เกล็ดของตัวของปลาทูเล็กๆจะฟูทางด้านข้างนะคะ นั่นก็แสดงว่าปลาทูของเราทอดได้อย่างน่าทานเลยค่ะ ในสมัยโบราณนะคะ ของเราก็จะเอาพวกหอมกระเทียมค่ะ ไปย่างไฟนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าเราเป็นครัวยุคใหม่นะคะ บางคนเนี่ยด้วยจำกัดในพื้นที่ไม่ว่าจะอยู่หอพักหรือคอนโดนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเราจะทำทานเองในพื้นที่จำกัดนะคะ เราก็จะใช้วิธีการในการจี่ไฟค่ะ ในการจี่ไฟนั้นนะคะ ก็คือเราจะต้องทำการหั่นนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ในส่วนที่เป็นหอมแดงนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นกระเทียมค่ะในส่วนของตัวที่เป็นหอมแดงนั้นนะคะ เขาจะมีน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะสำหรับในการที่เราจะทำการจี่ ให้เขาสุกนะคะ เมื่อสุกแล้วได้ที่เราสังเกตยังไงคะ นั่นก็คือในการที่เราจะให้ตัวของหอมแดงของเรานั้นมีกลิ่นที่หอมขึ้นนะคะ แล้วก็สีก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เป็นลักษณะของสีที่ใสขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเริ่มได้กลิ่นแล้วถ้าเราได้กลิ่นนะคะ ถัดมาค่ะ ในที่นี้นะคะสำหรับบางคนก็อาจจะแยกถ้าทำจำนวนเยอะนะคะ แต่ในที่นี้ของเราเนี่ยสามารถที่จะ แบ่งโซนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แบ่งพื้นที่ในการที่เราจะจี่นะคะ เพื่อให้เขาได้รับอุณหภูมินะคะที่เหมาะสมนะคะ เขาก็จะทำให้ สุกได้ง่ายขึ้นนะคะ พอได้แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าข้างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะของสีที่ เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ ก็จะได้ที่นะคะ ในการทำน้ำพริกนะคะ ถ้ามีข้อจำกัดนะคะสำหรับผู้สูงอายุบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้ปลาทูทอดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นปลาทูย่างก็ได้ค่ะ ในการทำไม่แตกต่างนะคะ แต่ทั้งนี้ถ้าเราทอดเนี่ยน้ำมันจะทำให้รสชาติของอาหารนะคะ มีลักษณะที่น่ากินเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดความคาวของตัวของปลาทูลงได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราทำในสูตรนี้นะคะ เราก็จะสามารถเก็บไว้ทานได้นานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไหมคะ ตอนนี้ถ้าใครอยู่ทางด้านในนะคะ อาจจะเริ่มเห็นแล้วนะคะว่ากลิ่นของเราเนี่ยหอมนะคะ เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ พอได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะตักไว้ได้เลยค่ะ นะคะ รวมไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ พริกเช่นเดียวกันค่ะ เราก็ทำการจี่ไฟเช่นเดียวกันนะคะ พอพริกนะคะ พอเราใส่ไปนะคะ ลงไปในกระทะแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าพริกมีลักษณะผิวเริ่มตึงขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะของการดีดตัวเล็กๆภายในกระทะนะคะ แสดงว่าไฟได้ที่แล้วค่ะนะคะ พริกที่เราใช้วันนี้นะคะเราจะใช้พริกทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ จะทำให้อาหารของเราน่าทานมากขึ้นค่ะพอเริ่มได้ที่แล้วนะคะพริกนะคะของเราได้ที่เราก็ทำการปิดไฟค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะเราก็นำใส่ลงไปในครกเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ พอได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะเราก็ทำการตำเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุนะคะก็จะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้ชอบแบบที่เนื้อเนียนซะทีเดียวนะคะก็อาจจะต้องมีรสสัมผัสนะคะของอาหารเพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็จะทำให้เกิดอรรถรสในการรับประทานด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวที่เป็น หอมแดงอะนะคะ เขาจะค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะ แล้วก็เมื่อโดนไฟนะคะก็จะทำให้นุ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะรวมกับตัวของกระเทียมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเราได้กระเทียมไทยนะคะก็จะเป็นลักษณะของกลีบเล็กๆอันนี้ก็จะทำให้หอมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะในส่วนของปลาทูอันนี้ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ในการแกะปลาทูนะคะเมื่อเราทอดได้ที่แล้วนะคะตรงนี้ถ้าทอดสวยนะคะเกล็ดของเขาที่เป็นอ่อนๆเนี่ยเขาจะฟูขึ้นนะคะแล้ววิธีการในการที่เราจะทำให้เอาปลาทูออกนะคะปลาทูเหมือนเป็นลักษณะของปลาทูไร้ก้างเราก็จะแกะตรงทางด้านข้างนะคะ แล้วก็กดเบาๆค่ะ นะคะ พอกดเบาๆแล้วนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าเนื้อเขาจะแยกออกมาได้ง่ายนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะ นำเอา เนื้อของปลาทูออกมานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพราะตัวหลักใหญ่ๆของปลาทูนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีก้างหลักนะคะแล้วก็ตรงบริเวณทางด้านท้องนะคะเพียงเล็กน้อยนะคะตรงนี้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเราก็สามารถดึงออกแบบนี้ได้เลยนะคะ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะก็จะมีตรงนี้อีกนิดนึงเราก็จะแบะออกนะคะ แล้วก็เอาในส่วนของก้างเนี่ยนะคะออกไปสำหรับผู้สูงอายุสิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือก้างหลายท่านนะคะคงรู้แล้วนะคะว่าอาหารเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนั้นนะคะก็คือในส่วนของเนื้อปลานั่นเองนะคะที่เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีแล้วก็ย่อยง่ายค่ะแต่ทั้งนี้นะคะทำไมผู้สูงอายุบางท่านถึงไม่อยากที่จะทานเนื้อปลาเนื่องจากว่ามีก้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะ ตำคอนะคะก็จะมีค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็เราเป็นผู้ที่ทำอาหารนะคะจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะจะต้องใส่ใจในเรื่องของก้างด้วยนะคะ เราต้องเอาออกไปให้หมดนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ ผู้สูงอายุบางท่านนะคะก็ชอบที่จะทานข้าวกับน้ำพริกแล้วก็ผักนะคะแต่ทั้งนี้ถ้าเป็นน้ำพริกผักเนี่ยอย่างน้อยนะคะผักเนี่ยควรจะมีใยอาหารค่ะแต่ถ้าผักบางชนิดนะคะที่เป็นผักสดแล้วมีใยอาหารเยอะๆก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเคี้ยวไม่ได้เต็มที่นะคะก็จะกลืนลงไปแล้วก็ก่อให้เกิดท้องอืดได้นะคะ เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในเรื่องของการบดเคี้ยวนะคะหรือปัญหาในเรื่องของฟันเนี่ยก็จะนิยมนะคะทานพวกเป็นผักต้มนะคะก็จะทำให้ย่อยได้ง่ายขึ้นนะคะ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะเราก็ จะทำการตำนะคะน้ำพริก เนื้อปลาก็จะฟูนะคะ ในการตำน้ำพริกนะคะหลายคนพอเห็นครกแล้วก็ตั้งแรงโขลกเยอะมากเลยค่ะนะคะจริงๆเราไม่ต้องใช้แรงก็ได้นะคะแต่ว่าเราพยายามบดลงไปทางด้านข้างนะคะของเนื้ออาหารที่ไหลไปในแต่ละด้านนะคะ เท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะช่วยให้เราผ่อนแรงด้วยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็ทำการปรุงรสนะคะอาจจะเติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ นะคะลงไปเล็กน้อย นะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ จะ นำมารับประทานได้เลยค่ะแต่ถ้านะคะบางคนบอกว่าโอ้ไม่ชอบแบบนี้ค่ะเราต้องการที่เก็บได้นานนะคะแล้วก็ช่วยให้เราสบายใจนะในการทำอาหารให้ ร้อนขึ้นนะคะเราก็จะมีวิธีการทำคล้ายๆกับป่นค่ะทุกคนคงพอที่จะรู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าป่นปลาก็เหมือนกับว่าเราทำน้ำพริกปลานี่แหละค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีน้ำต้มสุกนะคะใส่ลงไปเพื่อให้ ของเขาขลุกขลิกได้นะคะ หลังจากที่เรานะคะได้โขลกน้ำพริกได้เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาก็ออกลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะคะ เราเพื่อที่จะให้เราทานอาหารนะคะแล้วก็น้ำพริกของเราอยู่ได้นานนะคะแล้วก็ทำให้สบายใจในยุคโควิดนี้ด้วยนะคะเราก็สามารถที่จะ ทำให้ นำไปผัดนะคะทำให้สุกอีกรอบหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำหน่อยนึงนะคะ เหมือนน้ำพริกอะไรนะคะ <laughs> เป็นเหมือนป่นเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะลองไปทำทานเองนะคะ จะเติมนะคะ น้ำตาลพริกมะนาวเพิ่มเติมได้นะคะ
อันนี้เติมมะนาวปะคะ
ค่ะเติมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใส่น้ำปลา
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องเปิ้ลปิด น้องเปิ้ลปิด
ตอนนี้นะคะเราก็จะได้เมนูชูสุขภาพนะคะสำหรับผู้สูงอายุก็คือน้ำพริกปลาทูนะคะรวมกับผักต้มค่ะซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการนะคะทั้งวิตามิน A นะคะแล้วก็ในส่วนของผักใบเขียวนะคะที่ ตัวที่เราได้จากมะระนะคะก็จะช่วยลดน้ำตาลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะทุกคนลองไปทำทานดูนะคะ